เดี๋ยวมาดูกันอีกสัก2กระดานนะครับ คนนี้ 1,900 กว่านะครับ เยอะกว่าผมนิดนึงนะฮะ แต่ว่าคะแนนรายเดือนอาจารย์เขาเยอะนะฮะ เกือบ 5,000 เอ้ย เกือบ 1,500 นะครับ ก็ตรงนี้อาจารย์ไม่ต่อก็ถูกแล้วนะครับ ถ้าต่อ 2-2 เมื่อกี้นี่ลำบากแน่นอนครับ ตรงนี้เราก็ชนะได้นะครับ ตรงนี้คือชนะหมดแล้วนะครับ ขึ้นไปอุดไว้ตรงนี้นะครับเขาต่อออกมาตรงนี้เราก็ต่อกิน2เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ อย่าไปต่อหมายเลข16นะครับ หมายเลข16นั้นทำให้หมายเลข10เขาลอยอยู่อย่างนั้น มันจะเป็นก้างขวางคอเราให้เราเข้าฮอตลำบากนะครับ ต่อไปฝั่งนี้นะครับ ไปนะครับ ฝั่งนี้เราจะเล่นง่ายกว่านะครับ เราเลือกเล่นได้นะครับเขาออกมาปุ๊บ กักอีกรอบหนึ่งก็คือหนีไม่ออกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เป็นกระจาเล่นกับอาจารย์อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ชนะไป หลายกระดานแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ในการรับกองโจรนะครับ เขารับแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีคนรับกันหรือเปล่าเนาะ แต่ทำให้กองโจรเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับ ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรไม่รู้นะ เขาจะโดนกัก 4-5 ตัวนะครับ ตรงกลางนะ <laughs> เขาเปิดมาแบบนี้ก็โดนกักเลยนะครับ 4-5 ตัวตรงกลาง เนาะลำบากเลยทีนี้ ตรงนี้ก็ต่อกิน2นะครับ กินตัวที่อยู่ใกล้ฮอตก่อนนะครับ ตัวให้ตัวไกลเขาเดินมาเราจะได้แบบเล่นง่ายๆนะครับ ตรงนี้กิน2ได้นะครับ แต่เราไม่กินละ อิ่มแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ก็มาพบกับหมากกองโจรนะครับ ก็เวลาเจออีปุ้มนะเพื่อนๆก็จะได้เอารูปนี้ไปใช้นะครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้ถือว่าเก่งมากนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เผื่อเป็นแนวนะครับ เพื่อนๆให้ ได้เล่นกันนะครับ ไปครับ โอ้หลบครับ เข้าประจำการเลยครับ ตรงนี้เข้ามาทำไมตรงนั้น เนาะ เข้าฮอตครับ กินเลยครับ <coughs> ก็กินคนละลูกก็ไม่น่าจะมีปัญหาเขาต่อ2นะครับ มันก็ยังไม่ได้เสียเปรียบนะครับ ขึ้นไปคานไว้ก่อนนะครับ ถ้าเขาดื้อก็เตะต่อลงไปเลยนะครับ มาเพื่อนๆ มาดูกระดานที่2กันนะครับเดินกันเลยนะครับ รอบนี้เราเปิดก่อนนะครับ
เข้าประจำการเลยครับลูกนี้ก็ ขึ้นหมายเลข24ไม่ให้เขาต่อลงมานะครับ ไปครับ รูปนี้ถ้าเข้ามาหมายเลข16เมื่อกี้ก็โดนต่อ2นะครับ กินครับตัวนี้ก็ไม่มีก้างขวางคอเลยนะครับ ทะลุฮอตแน่นอนครับ ไปครับเข้าฮอตครับ ก็ต่อ2เอาเสมอไว้ก่อนเนาะให้ลูกเสมอกันเนาะแต่ที่เราได้เปรียบก็คือเรามีฮอตนะครับ กิน2ลูกถ้าเขาให้ก็ดีถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปครับโอ้คู่ต่อสู้ยอมแพ้นะครับหมดเวลาไม่ได้หมดเวลานะครับก็ยอมแพ้ไปนะครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับ มาสัก2กระดานนะครับ ก็คนนี้นี่คะแนนไม่เยอะนะครับแต่ว่าการรับกองโจรของอาจารย์เขานี่ ต้องบอกว่าเขารับกองโจรดีมากนะครับแล้วไปพลาดกลาง ปลายกระดานเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นรูปเสมอนะครับก็เล่นให้เสมอนะ อย่าเล่นให้แพ้ก็พอครับรูปนี้ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าเราขึ้น30 25นี่โดนร่มนะครับ3โดนร่มนะครับก็จะแพ้นะครับเพราะงั้น ตานี้นะครับ เอารูปเสมอพอนะครับเพราะว่าอาจารย์เขารับกองโจรดีมากนะครับ รูปนี้ก็เสมอไปนะครับ หรือเปล่า <laughs> บางที ไปไปมามาเนี่ย อาจจะหลับตาเดินก็ได้เนาะผมเนี่ย <laughs> ไปครับ รูปนี้ก็เสมอนะครับเล่นให้เสมอพอนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขาเล่นดีมากนะครับ ตรงนี้ก็นี่ตรงนี้ก็ระวังนะครับระวัง เขาจะ ระวังเขาจะต่อ2นะครับ แต่ว่าถามว่าต่อ2แล้วแพ้ไหมก็ไม่แพ้นะครับก็ถ้าเขาจะต่อก็ต่อได้นะครับ2แต่ว่าเราไม่อยากให้ต่อนะครับ เพื่อว่าจะชนะนะครับ ตรงนี้ก็ได้เปรียบนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นรูปเสมอนะครับเราดิ้นไม่ออกนะครับตรงนั้น ถ้าเราดิ้นเยอะๆนี่เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ โอเคตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปหมายเลข14นี่เขาต่อ3นะ <laughs> ก็จากที่จะเสมอมันแพ้นะครับ <laughs> ดูให้ดีนะครับ ก็ไปทางนี้เลยนะครับจะ รูปนี้ก็เสมอนะครับ เล่นให้เสมอพอนะครับรูปที่เสมอเราก็เล่นให้เสมอนะครับ อย่าให้เล่นให้แพ้ก็พอนะครับ
อาจารย์เขาเล่นดีมากนะครับรับกองโจรได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็เสมอนะครับ ก็มาดูสักกระดานอีกกระดานหนึ่งนะครับอาจารย์เขาเดินดีนะครับ แต่ไปพลาดปลายกระดานนะครับจริงๆรูปนั้นก็เสมอได้นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ไปเหมือนเดิมครับโอเค ทางนี้เขาต่อถูกต้องเลยนะครับก็ เดี๋ยวตรงนี้นะครับถ้าเราไปหมายเลข10 17ไป21นี่ แพ้นะครับเขาจะร่มนะครับ แต่ว่าร่มแล้วชนะหรือเปล่าก็ มันก็ชนะอะไรเนาะร่มไปหมายเลข4นะครับ อันนั้นเราก็เจ๊งเลยนะครับ เพราะงั้นก็อย่าไปนะครับอย่าเดินไปนะครับหมายเลข27 17ไป21ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ไปได้แล้วนะครับ เห็นไหมอาจารย์เขาเดินดีนะครับเนี่ย รูปเสมอได้นะครับ แต่ว่าไปพลาดนะฮะไปพลาดตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหตุให้แพ้ไปนะครับ เดี๋ยวจะหลับตาเดินนะครับ <laughs> หลับตาเดินก็ ชนะหรือเปล่าตานี้โอเคอาจารย์ยอมแพ้ซะก่อนโอเคครับดูเป็นแนวได้นะครับขอบคุณครับ มาเพื่อนๆมาดูกันสัก2กระดานนะครับไปกันเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นหมากองโจรนะครับ ตรงนี้เราเปิดเป็น3ตัวเรียงนะครับฝั่งเขาน่าจะ5แต้มนะครับ ไปกันเลยครับ ของเราดาวกระจายนะครับ3ตัวเรียงดาวกระจายแล้วก็แปลงเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ <laughs> เริ่มมั่วไปหมดแล้วนะครับ ไปรับประทานฟรีนะครับ ฟรีแน่นอน1ตัว เดิน กินครับ เข้าฮอต กินโอต่อ2นะครับ แต่ว่าเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ เข้าฮอต ก็คงไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็เดินขึ้นฮอตอีกตัวหนึ่งเอาเขากินซะงั้นเอา โอ้ ไม่น่าเลย โอเคครับจบครับเพื่อนๆ
ไปกันครับไปดูกระดานที่2กันนะครับ ดูว่า แอดจะเล่นมาตรฐานได้กี่เท่าไหร่ครับเดี๋ยว ตรงนี้นี่ก็ คือทีแรกว่าจะขึ้นเป็นกองโจรเขาออกหมายเลข9ก่อนก็ ไม่อยากเล่นเนาะ เล่นมาตรฐานก็พอนะครับก็เดินนะครับเขาไม่ตัดหน้าด้วยนะครับคนนี้ ไปเป็นมาตรฐานเต็มตัวครับ เข้าไปเลยนะครับเผื่อว่าเขาจะต่อ2ก็จะได้โซเดมาคอมนะครับ ถ้าจะเล่นหัวมังกรก็24ไป20ก็เล่นเป็นหัวมังกรนะครับ หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ตรงนี้ก็เรียกชื่อกันไม่ถูกนะครับก็ ดูกันไปนะครับ ตรงนี้ให้เข้าต่อ2นะครับ คือต่อ2นี่เป็นรูปหมากที่แพ้นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยพอเจอต่อ2ปั๊บไปไม่เป็นเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ต่อ2ตรงนี้คือแพ้นะครับ ก็ส่วนมากจะแพ้นะครับอย่างเก่งก็เสมอนะครับอย่างเก่งนะครับเก่งสุดๆแล้ว ก็คือฝั่งเราพลาดด้วยนะครับถึงจะเสมอนะครับ ไปนะครับ ต่อ2นะครับเป็นรูปแพ้นะครับ คือติดรูปแพ้ยกเว้นว่าเราเดินพลาดก็จะเสมอ หรือฝั่งเราจะแพ้นะครับก็ แต่ที่แน่ๆคือฝั่งเขาแพ้แน่นอนครับ โอเคไป ตรงนี้นะครับคือแพ้แน่นอนครับ ถ้า1ไม่ออกก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะครับ โอเคไป โอเคตรงนี้ก็ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเข้ามาใหม่12ไป16นี่ ยิง3ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้า ไปหมายเลข16ก็ยังยิง3ได้นะครับ อันนี้โอเคคนนี้เดินเขาเรียกตึงนะครับตึงแต่ว่าก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับเพราะติดลูกแพ้อยู่แล้วนะครับ ไปครับ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ดูครับเขาจะเดินลูกไหนนะครับถ้าเดินหมายเลข7ก็ ต้องดูยาวๆนะครับก็ไม่ได้แพ้นะครับก็บอกอย่างเดียวก็คือไม่แพ้นะครับ ก็อาจจะเส้นแล้วก็เดินเข้าฮอตนะฮะ มา3ไป7ก็เส้นสัก1ตัวแล้วก็เดินเข้าฮอตแบบสบายๆนะครับชิวๆได้นะครับ หรือว่าเขาจะเดินยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เส้นตรงนี้ก็ต้องเส้นแล้วนะครับตรงนี้ก็เดินเข้าฮอตฮะ มันจะมีจังหวะโซเดมาคอมนะครับตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเขาไม่ต่อเราก็เบียดเข้าไปเข้าฮอตเลยนะครับนะ ถ้าเขาไม่ต่อนะครับก็เบียดเข้าฮอตเลยนะครับก็ชนะนะครับชนะง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเขาต่อ ก็จะลำบากกว่า ดูเหมือนจะง่ายนะครับ ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะง่ายนะครับ แต่ว่าไม่ง่ายนะครับบอกก่อนว่าแพ้แพ้ก็คือแพ้นะครับดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆทำไงเอ่ย เพื่อนๆทำไงเอ่ยนะฮะถ้าผมทำอย่างนี้นะครับไป นี่แน่ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ โอเค จบครับ ทิ้งกระดานหนีเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ดูเป็นแนวนะครับ ก็อธิบายละเอียดนิดนึงนะครับ คลิปอาจจะยาวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ คนที่ ยังไม่รู้ก็ดูเป็นแนวนะครับ คนที่รู้แล้วก็ดูขำๆได้นะครับ ขอบคุณครับ